รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก ซี พี มินิค็อกเทลจัดเลย สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขครับในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ ผมและทีมงานกำลังเดินทางไปที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลำลูกกาครับผมเขียนมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอรู้สึกสงสารลูกสาวมากๆเลย ลูกสาวรับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัวแต่เพียงคนเดียวเงินเดือนที่มีเนี่ยมีนิดหน่อยอะครับไม่พอตัวเองอยู่บ้านเฉยๆสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยไปรับจ้างทำอาชีพเย็บดอกไม้ผ้าครับนั่งเย็บทั้งวันเลยนะครับเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยทำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอกได้เงินมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอกนะครับได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาททำขนาดนี้ได้ตังค์ไม่ถึงพันทำทำไมก็ยังดีกว่าที่ไม่มีรายได้เข้ามาในบ้านเลยอย่างน้อยๆไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็จะได้แบ่งเบาภาระลูกสาวเป็นค่ากินอยู่ภายในครอบครัวได้นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของคุณธัญรักษ์เย็นสายันวัยห้าสิบสี่ปีหรือคุณรักได้ในรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox ครับหลังนี้หรือเปล่าใช่ ปลัดครับ สวัสดีครับปลัดปะครับน้องท็อปครับจากรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox ครับที่นัดไว้สวัสดีครับโอ้โหมาพร้อมฝนพอดีเลยครับปลัด
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ดีครับขออนุญาตเข้าไปในบ้านนะครับเดี๋ยวยืนตรงนี้เดี๋ยวจะเปียกเอา
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ มาครับ ไปครับนำไปเลยครับ ปลัดครับบ้านหลังนี้เนี่ยดูแล้วก็ถ้าหลายๆคนดูอาจจะแบบเอ้าก็ไม่ได้เดือดร้อนมีบ้านมีช่องอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งด้วย
ไม่ใช่ของเราของเขาค่ะ
บ้านหลังนี้คือเช่า
เช่า
เช่าเดือนเท่าไหร่ครับปลัด
หกพัน
เดือนละหกพัน
ค่ะ
ไม่มีไม่มีถูกกว่านี้แล้วแถวนี้
ไม่มีแล้ว
แล้วเราไม่ย้ายไปที่อื่นด้วย
ก็ยังไม่ ไม่รู้ว่าจะย้ายไง เพราะว่าลูกเขาทำงาน ลูกเขาไปมาสะดวกไง เขาว่าไปขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้เขาเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่รถไฟฟ้าเขาก็ไปทำงานสะดวก
ทราบเรื่องมาคือทำแบบดอกเนี้ยทำทั้งหมดเนี่ย
ถุงละห้าร้อย ต้องทำสิบถุง
ก็คือห้าพัน
ใช่
ได้กี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
ทำแบบนี้ ห้าพัน ดอก สองร้อยห้าสิบ บาท ก็อย่างที่บอกแหละครับ ถ้าบวกไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอกก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
เขาให้เวลาสิบวันไม่เกินสิบสองวันถึงจะได้สองร้อยห้าสิบต้องเอาให้ได้ห้าพันแล้วก็ไปส่งเขาแต่ถ้าเกินที่กำหนดไว้ก็ปรับเราอีกนะ
ฮะ ถ้าเกิน
สิบวันหรือสิบสองวันเนี่ยเขาปรับเงินเราอีกนะเราก็จะไม่ได้ตังค์สองร้อยห้าสิบนั่น
อืม ป้ารัตเนี่ยลำบากมากเลย เพิ่งจะมาดีขึ้นนิดหน่อย ใช้คำว่าดีขึ้นนิดหน่อยแต่ก่อนนี้ลำบากหนักๆเลยคือเพราะอะไรครับ
ช่วงนั้นนะ เครียดมาก เพราะว่าลุงติดเตียงด้วยแฟนสามีที่เสียไปแล้วมันลำบากก็เรื่องค่าใช้จ่ายนั่นแหละเพราะว่ามันก็ไม่พอเนาะแต่เราจะไม่อยู่เฉยๆไม่ได้เราก็ต้องหาอะไรทำที่มันให้มันได้เงินมาอะไรทำหมดว่างั้นเถอะ
ตอนนี้เนี่ยรายจ่ายที่ที่ต้องจ่ายของในบ้านนะครับ ที่อยู่กันกับลูกสองคนเนี่ยมีรายจ่ายอะไรบ้าง หนึ่งในที่ผมรู้ละค่าเช่าบ้าน
ค่าบ้านค่ารถ
หกพันบาท
หกพันค่าบ้าน
ไล่ทีละอัน
ค่าค่าบ้านหกพัน
ค่าบ้าน ค่ารถคือรถอะไรครับ
รถมอไซค์
มอไซค์
เดือนละพันเจ็ดลูกขับไปทำงานแล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟนี่ตกเดือนเท่าไหร่ครับ
แปดร้อย
บ้าน หกพัน รถ พันเจ็ด ค่าน้ำค่าไฟ แปดร้อย แปดพัน แปดพันหก ประมาณ แปดพันสี่ แถวนี้ แปดพันห้า แถวนี้
ก็มีเบี้ยของคนพิการเดือนละพันตอนที่กู้มาตอนลุงยังอยู่ต้องไปใช้หนี้เขา
เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนละพัน
ก็เป็นประมาณ เก้าพัน แล้วอ่ะตีไป เก้าพัน แล้วจริงๆเนี่ยเห็นบอกว่ายังมีหนี้ก้อนอื่นอีก
ธนาคารหลายธนาคารก็กู้มาดูแลเขาก็เลย
ธนาคารอ๋อ
ว่าตอนนี้หลายเดือนแล้วยังไม่มีเงินส่งเขา
เข้าใจว่าคนที่จะต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงอะค่าใช้จ่ายมันมีแต่รายจ่ายอย่างเดียวอะออกไปทุกวันทุกวันเนอะยังมีอีกหลายๆธนาคารที่เราไปกู้มา อย่างละนิดอย่างหน่อยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณสักกี่บาทเล่า
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นยังดีที่เป็นธนาคารใช่ไหมครับ
ที่จะส่งเขา
ธนาคารใช่ไหมไม่ใช่นอกระบบนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค อันนี้ยังพอเข้าใจได้เขาเรียกว่าเป็นแหล่งเงินที่มีการคุยกันได้แบบประนีประนอมให้เป็นเรื่องเป็นราวไปแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกก็คือรายได้ที่จะต้องมานั่งทำไอ้เจ้าดอกไม้เนี่ยดอกไม้ที่สิบวันจะได้สองร้อยห้าสิบบาทตกแล้วสิบวันเนี่ยวันละยี่สิบห้าบาทลูกรายได้เท่าไหร่ครับต่อเดือน
หมื่นกว่าบาท
เงินลูกเงินเดือนหมื่นกว่าบาททำไมใช้จ่ายประมาณหมื่นหนึ่งตัดออกไปเลยแล้วอีกที่เหลือกว่าบาทเนี่ยไม่ถึงหมื่นเนี่ยใช้ไม่พอหรออย่างที่บอกนะครับมันชักหน้าไม่ถึงหลังยังมีค่าอะไรนะฮะ
ค่าแก๊ส
ค่าแก๊สอ่ะค่าแก๊สก็ถือเป็นค่าใช้จ่าย
ค่าแก๊สสามร้อย แล้ว
ลูกเดินทางใช้มอไซค์ก็มีค่าน้ำมัน
เขาต้องไปรถไฟฟ้าเขาต้องซื้อใช้บัตรอ่ะ
อ๋อขับ ขับมอไซค์ไปต่อรถไฟฟ้าอีก
ใช่
อ่ะมีค่าใช้จ่ายนี่เป็นส่วนตัวเขาแล้วส่วนตัวของเรายังไม่รวมกินอยู่เลยทุกวันนี้เนี่ยถ้าเทียบแล้วการทำสิบวันเป็นสองร้อยบาทเนี่ยเงินกินข้าวของปลัดเนี่ยจะมีแค่ยี่สิบห้าบาทลูกสาวล่ะกินยังไงอ่ะเคยถามเขาไหม
ไม่ไม่ได้กินเขาก็ไปทำงานเลยบางทีเขาก็เอานมไปเมื่อเช้าก็เอานมไปกล่องหนึ่งแล้วกลับมาอีกทีก็ห้าทุ่มก็สงสารเขาอยู่อะแต่เราก็พูดไม่ออกเลย
แล้วป้าทั้งวันกินอะไร
กินน้ำ บางทีก็ซื้อมาม่ามาห่อหนึ่งก็เราก็ต้มเอา
กินกับมาม่ากับน้ำสองอย่างมีอย่างอื่นอีกไหม
ปลาป๋อง ถ้าซื้อมายำต้องกินให้ถึงพรุ่งนี้
หมายถึงว่าหนึ่งกระป๋องอ่ะกินกี่วัน
กินวันนี้ด้วย สองวัน ข้าวถ้าเรานึ่งหนหนึ่งใช้นึ่งเอา ไม่ได้หุงข้าว นึ่งกับเตาแก๊ส แล้วเรากินวันนี้เรากินไม่หมดเราก็อุ่นกิน กินพรุ่งนี้กินมะรืนนี้ แต่เราต้องมีเงินเติมแก๊สนะ เดือนหนึ่งต้องเติมแก๊สสามร้อย สามร้อย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์
ไม่มีอาชีพอื่นที่มันได้เงินเยอะกว่านี้แล้วเหรอไอ้สิบวันวันละยี่สิบห้าบาทเนี่ยมีเคยไปทำอาชีพอื่นบ้างไหม
ก็ตอนนั้นไปรับจ้างเสียบไส้กรอกอีสาน เราไปเป็นลูกจ้างเขา ทำนู่นทำนี่หั่นผักอะไรเงี้ยคือเตรียม
เขามีหน้าที่หยิบไม้ขึ้นปิ้ง
ใช่ เขาไปลงนัดเลย เราเสียบเสียบใส่ถุงใส่ถุงให้เขาเงี้ย
เริ่มสนใจแล้วได้กี่บาท
สองร้อย ไปเนี่ยตีห้า เลิกสิบเอ็ดโมง แล้วก็พอกลับมาก็มาดูแล ลุง มาดูแลลุง
อ๋อดูลุง
ช่วงนั้นทิ้งลุงไปตีห้า
หกชั่วโมง ได้สองร้อยบาท
ได้ เธอทำทุกอย่าง
กี่ไม้ก็ตาม
ต้องหั่นผักล้างผัก ไม่ใช่ทำไส้กรอกอย่างเดียว ต้องนั่นหมูปิ้งให้เขาด้วย อย่างเขาสั่งหมูปิ้งมาเป็นกล่องๆ แล้วเราก็เอาใส่ซึ้งนึ่งให้เขา
อืม
นึ่งคือไม่ต้องสุกมาก พอไปถึงเขาจะเอาไปขายตลาดนัด เขาก็ไปขึ้นเตาเลยเขาก็ปิ้งแค่แป๊บเดียวใช่
ไปอุ่นอีกทีหนึ่ง อ๋อ
เออ แล้วคือเราต้องทำทุกอย่างให้เรียบร้อย พอก็ได้คนใหม่ เพราะไม่ให้เราไปทำแล้ว
หมายถึงว่าได้ได้คนใหม่มาก็เขาไม่เอาเราแล้ว
เออ ใช่
เหตุผลที่ป้าเลือกอาชีพนี้เนี่ยเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าเราต้องทำงานบ้านด้วยไง
มันก็เลยเหมาะกับการเอามาทำที่บ้านอย่างนี้แหละตอนนี้สมมุติผมถามหนึ่งหนึ่งชั่วโมงป้าทำได้กี่ดอกเคยนับไหม
ใช่ ไม่เคยโยนใส่โยนใส่ประมาณ
โยนใส่โยนใส่
ประมาณก็
ร้อยดอกอะตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้ประมาณก็ชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะ ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะเออ
ร้อยดอกชั่วโมงกว่าแปลว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยป้าจะได้ห้าบาท
ใช่
หูเงินเท่านี้ป้าสู้ขาดใจเลยเดี๋ยวนี้เขาออกไปทำงานข้างนอกกันได้พาร์ทไทม์ก็วันละสามสี่ร้อยนี่ตกชั่วโมงหนึ่งก็แพงกว่าห้าบาทแล้วแต่อย่างที่บอกสุขภาพป้าไม่ได้ไม่ได้ดี
สู้ ใช่ เราสุขสุขภาพไม่ดีแล้วมีโรคประจำตัว
แบบที่จะไปสู้ได้
เป็นไทรอยด์
เป็นไทรอยด์นี่ทำงานหนักไม่ได้
ไม่ใช่มันเหนื่อยไง
เหนื่อยง่าย
พอทำมากๆแล้วเหนื่อย พอเหนื่อยเราก็ต้องหยุด
อืม
เหมือนอย่างเราเสียบๆไปเนี่ย ถ้าเราเหนื่อยเราต้องพัก ถ้าไม่พักไม่ได้นะ เดี๋ยวเราน็อก
แต่ผมดูอาชีพนี้เนี่ยมันมันเป็นแบบดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่มันเป็นอาชีพที่เปลืองร่างกายสำหรับคนที่อายุเยอะๆหนึ่งคือเนี่ยอ่ะมันต้องนั่งท่าเนี้ยทั้งวันและอยู่อย่างเงี้ย มันคือเป็น feel ถ้าถ้าให้พูดเรียกโรคแบบเข้าใจง่ายๆยุคนี้ก็พวกออฟฟิศซินโดรมอะพวกที่ต้องนั่งทำอะไรอยู่กับที่ fix ตัวเองนานๆยิ่งป้าเนี่ยมานั่งขัดสมาธิทับขาไว้เนี่ยนั่งเกร็งหลังไว้เสียบไว้ตลอดเนี่ยไม่มีอะไรรัดหลังเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะปวดหลังเพิ่มอันนี้เป็นห่วงเป็นใยถ้าเกิดว่ายังสะดวกกับการทำอาชีพนี้อยู่ครับ
มันยากดอกไม้อะมัน กว่าจะฉีกดอกกว่าจะทำใบเกสรพวกอะไรตัดเกสรพวกอะไรอีกยากหอมมันจะง่ายกว่าหน่อยเคยชวนเขามาทำหอมแล้วเหมือนกันแต่นี้เขาไม่ถนัดเขาก็จะทำดอกไม้นั่นแหละอยู่บ้านเขามีความอดทนนะน้อยเขาก็ทำลูกก็หาไม่พอบ้านก็ต้องเช่าหนี้สินก็เยอะสงสารก็ต้องดิ้นรนกันไป ก็บอกว่าสู้สู้
อันไหนมาดูหน่อยว่าทักษะในการทำอาชีพเนี่ยมันมันยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะป้าอันนี้คือต้องต้องเริ่มยังไงครับหนึ่งดอกเนี่ย
อันนี้
อันนี้
ฟั่ม
ความเพราะว่ามันปุ๋ยขึ้นมา
ใช่มันนูน
อ่าต้องแล้วก็พลิกกลับ
อันนี้หงายพลิกกลับ
เอาแค่เอาแค่เอามันลงไปอ่ะ
คือจริงๆแล้วมันเหมือนกันแต่นี้
แค่เอามันลงไปเพราะว่าอันนี้มันหงายขึ้นมาแล้ว
สลับ ใช่
แปลว่าแล้วแล้วแล้ว
อันนี้คือตัวหงาย
อ่าพอเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
หงายแล้วเราต้องสับหว่าง
อ่า
อันนี้มันมีหว่างเห็นไหมมันมีหว่าง
สับ อ่าฮะอ่าฮะวางดอกวางกลีบใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วเราก็ใส่ล็อกใส
ล็อกใส่ก่อนอ่า
อ่า ใส่ล็อกใส เรากดลงไป แล้วเราก็ใส่ตัวหงายอันนี้คือหงาย
พอเมื่อกี้เราคว่ำไปแล้ว
ใช่ คือคว่ำหงายหงายคว่ำ
อืม
แล้วเราต้องสับหว่างนะดูหว่างมันเนี่ย
ถ้าเราไปทำหงายหงายเขารู้ป่ะ
รู้เขาตีกลับมา
เขาเห็นไหมใครเป็นคนเช็ค
เขาก็ต้องตรวจตรวจเลยว่าทำถูกไหมถ้าทำไม่ถูกตีกลับมาเราต้องแก้งานแล้วฝ่าเราจะได้เงินสองร้อยห้าสิบ
อืม
มันก็เลื่อนเวลาขึ้นไปอีก
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้คว่ำหรือหงาย
อันนี้หงาย
หงายอะผมลองใส่คว่ำ
แล้ว ใช่
คว่ำก็คือเอาเนี้ยคว่ำลงไป ปึ๊บ
เราเราต้องจับวาง
สับวางดอกด้วย
ใช่เอาก้านปิด
ก้านปิดก็ต้องดูก้านด้วยว่าเท่ากันหรือเปล่าหมายถึงว่าถ้ามีอันไหนแหลมออกมาก็ต้องตัด
ใช่ถ้าถ้า ตัดให้มันเสมอคือเพื่อที่ให้มันสวย
นี่อ่ะตอนนี้ใส่ปึ๊บ
ใส่กดไปหน่อยแล้วเราก็เอา
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเขาเลยป่ะ
ซื้อ ต้องซื้อเอง
แล้วรู้ได้ไงว่าต้องเป็นดอกอันเนี้ยครับต้องเป็นปากกาช
เราต้องกดใหุ้แน่น
ดนี้ เอ้ยนี่ยังไม่แน่นนะครับ
อันนี้ใช่ ใส่ไปก่อน
โอ้ย ไม่ง่ายนะ อ่ะกดให้แน่นคือขนาดไหนครับ อืม
กดคือคือคือกดไม่ลงแล้วอ่ะ
โอ้ย ไม่ลงแล้วเมื่อกี้
ใช่ให้ก้านมันยาว แล้วมันก็จะได้มาเป็นตัวนี้ แล้วเราก็หมุนหน่อย คือจะไม่ให้สีเหลืองโผล่ออกมา
ทำไมเขาถึงไม่ให้สีเหลืองโผล่ออกมานะ
มันไม่สวยเวลาเขาไปร้อยที่ว่าจะทำเป็นพวงมาลัยอ่ะ
ไม่ง่าย ผมถามจริงป้าป้าคิดว่า รอบต่อไปป้าจะทำได้กี่บาทสิบวันเนี้ย
ก็ต้องเอาให้ได้ที่เขากำหนดมา
มีไหมสิบวันทำได้หมื่นดอก
ไม่ถึง
ไม่มีทางเลยเหรอ ยอดมนุษย์ก็ไม่ได้
ไม่ทำทำถึงหมื่นไม่ได้ไงเขากำหนดให้แค่ห้าพันก็คือต้องห้าพัน เขากำหนดงานมาเลย ของเนี่ยที่เอามาเนี่ยมันไม่ถึงหมื่นดอกหรอก ไม่ถึงแค่ดีก็ห้าหกพันหมดแล้ว
ใครเป็นคนนับดอกว่าได้กี่ดอกเดี๋ยวป้าต้องมานั่งนับเองถูกป่ะ
เรานับเขามีถุงมาให้ถุงละห้าร้อยดอก
ป้าก็ต้องนั่งนับใส่ห้าร้อยดอกอีก
ใช่ ใช่ แล้วก็
โอ้โห
แล้วก็มาแปะสติ๊กเกอร์
ขอโทษนะฮะทำเนี่ยไม่พอใส่ไม่พอต้องมานับเองอีกเสียเวลาใส่เสียเวลานี่อีก
เขียนชื่อ ใช้ปากกาเขียนชื่อเรา เพราะเราเป็นคนทำ เวลางานเขามีปัญหา เขาตีกลับมาให้เรา เราต้องเป็นคนแก้ แล้วเราแก้ไปส่งงานเสร็จถึงจะได้สองร้อยห้าสิบ
อืม
ถ้าสมมติผิดนะ สมมตินะ ถ้าเราไม่ผิดก็โอเค
เคยไหมเคยผิดไหมเคยผิดเป็นลายดอกเลยไหมมีไหม
แรกๆก็ผิดเหมือนกันนะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก ซี พี มินิค็อกเทลจัดเลย
เธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอา
ผมยังย้ำนะครับว่าทั้งหมดที่นั่งทำเมื่อกี้เนี่ยเพื่อแลกกับเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ถ้าเกิดว่าทำถึงนะรอบละ ห้าพัน ดอก ห้าพัน ดอกรับเงินกลับมา สองร้อยห้าสิบ ถ้าไม่มีการตีคืนไม่มีการ error ไม่มีการผิดมันคุ้มไหมกับการที่ต้องมานั่งทำดอกไม้เนี่ย ห้าพัน ดอก สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมันคุ้มไหมตื่นตีสามนอนเรียนตื่นตีสามนอนดึกตื่นตีสามนอนดึกทุกวันเนี่ย
คุ้มไม่คุ้มเราก็ต้องทำเพราะว่า
อืม
เราไม่อยากให้เป็นภาระลูกไง
อืม
ลูกเขาก็มีภาระเยอะอยู่แล้วเงี้ยเราอยากช่วยเขาอะไรเงี้ยเราต้องทำเราต้องสู้เราต้องอดทน
ดีกว่านั่งเฉยๆ
ใช่อย่างเราทำดอกไม้ไปด้วยเนี่ยเราต้องทำงานบ้านไปด้วยเพราะว่าลูกทำงานดึกเขาจะมานั่งซักผ้าเขาไม่มีเวลาหรอกเราต้องช่วยเขาด้วยงานบ้านงานอะไรเรา เราต้องทำคือเราต้องทำให้ได้อะเราต้องซักผ้ารีดผ้าด้วยทำงานบ้านด้วยแล้วพอว่างจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยงานบ้านเรียบร้อยแล้วเราต้องมาทำดอกไม้ เราต้องสปีดเราว่าวันนี้เราต้องทำให้ได้วันละห้าร้อยหกร้อยบางทีก็เจ็ดร้อย
อืม ทำไมถึงเลือกอาชีพนี้เจออาชีพนี้ได้ยังไงไปรู้จักได้ยังไง
เขาแปะป้ายไว้ที่หน้าหมู่บ้านก็เลยเดินไปสมัครถามสอบถามข้อมูลรายละเอียดเขาเขาก็บอกว่าต้องมีเงินมัดจำด้วยนะสามร้อยบาทแล้วก็มีค่าที่เสียบนี่สี่สิบบาทเป็นสามร้อยสี่สิบ
อืม
แล้วก็ไปยืนเรียนกับเขาเขาก็จะยืนดูเราทำว่าเราทำได้ไหม ถ้าเราทำได้เขาก็จะให้เอางานมาทำที่บ้าน
เดี๋ยวเขาบอกยังเนี่ยว่าได้เงินเท่าไหร่
เลยถามว่าร้อยละเท่าไหร่เขาบอกว่ามันมีสามบาทห้าบาทนะจะเอาแบบไหน
ยังไงร้อยเด้อ
อย่างดอกชบาเนี่ยคือสองกีบจะได้สามบาทร้อยดอกถ้าอย่างนี้เป็นสี่กีบ
สี่กีบได้กี่บาท
อย่างนี้เป็นสี่กีบจะได้ร้อยละห้าบาทร้อยดอกได้ห้าบาท
ตอนนั้นป้ารู้ไหมว่ากว่าป้าจะทำได้ร้อยดอกป้าใช้เวลาเท่าไหร่
ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ
แล้วป้ายอมบอกว่านั่งหลายชั่วโมงได้ห้าบาท
ต้องทำ ต้อง ต้องอดทน เอาเพื่อเงินเนี่ยเราต้องทำให้ได้ทำไมคนอื่นเขาทำได้เราทำไม่ได้เป็นเพราะอะไรเราต้องทำให้ได้ เพื่อที่เราจะได้เงิน
ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ของตัวเอง มีหน้าที่ภาระมากน้อยคงยากแหละที่จะต้องมานั่งเฉยๆมันก็ต้องมีคนมาช่วยเหลือเราอีกอันนั้นถ้าเรายังช่วยเหลือตัวเองได้ก็แบ่งเบาภาระคนอื่นไปด้วย ไม่ให้ตัวเองเป็นภาระ
ค่ะ
ป้าอยากบอกอะไรลูกบ้างครับ
ก็อยากบอกว่าสงสารเขาอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นภาระให้เขาเราเราทำได้เราก็ทำเงี้ยงานอะไรคือไม่เคยเกี่ยงขอให้มันได้เงิน
แต่ก่อนก่อนที่ป้าจะดูแลลุงป้าทำอาชีพอะไรอะ
อยู่ในห้างรับจ้างล้างจาน
มาตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ล้างจานเด็กเสิร์ฟทำอะไรมาหมดแล้วทำคือทุกอาชีพอะทำหมด
อืม ผมเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปสู้ไหว
ใช่ไหว
ไหวไหม
ไหวใจมันสู้อะ
ใจมันสู้นะเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ
นะครับป้ารัตครับเป็นกำลังใจให้ครับทั้งครอบครัวเลยนะครับ ชีวิตคนเราไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงก็ตามนะครับสู้แค่ไหนได้แค่ไหนก็ต้องสู้ไว้ก่อนอย่างน้อยๆได้ลงมือทำได้สู้ไปแล้วดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วมันไม่ได้อะไรเลย สู้มากได้น้อยก็ถือว่าเรายังได้สู้ถึงแม้ว่าวันนี้ลูกจะยังมีเงินเดือนมีงานแต่ป้ารัตเองก็ยังคงมีความอยากที่จะแบ่งเบาภาระลูกไม่อยากเป็นภาระให้ลูกอย่างน้อยๆเราก็มีค่าข้าวกินต่อวันก็ดีกว่าที่จะต้องไปเบียดเบียนกันสองคนนะครับเนาะทางรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox เลยอยากมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับครอบครัวป้ารัตครับ ได้เงินก้อนนี้ หนึ่งหมื่น บาทรู้สึกยังไงบ้างครับอยากเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรครับ
ก็จะเก็บ ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะเผื่อเมื่อยามเดือดร้อนอะไรค่ะก็ขอขอขอบคุณทางรายการนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ได้ดูเทปนี้อยู่นะฮะและอยากจะสนับสนุนป้ารัตส่งกำลังใจให้กับป้ารัตสามารถส่งมาได้นะครับตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เป็นเลขบัญชีของป้ารัตเองโดยตรงเลยนะครับก็จะได้ทำให้ชีวิตของป้ารัตและครอบครัวเนี่ยไม่ต้อง รัดคอขนาดนี้แล้วก็หนี้สินจำนวนหนึ่งที่ป้ารัฐเคยสร้างไว้นะตอนที่ต้องดูแลสามีที่ติดเตียงนะครับก็สามารถสนับสนุนป้ารัฐได้นะครับส่วนใครครับที่อยู่แถวละแวกลำลูกกานะครับบ้านคุณป้าเนี่ยอยู่ลำลูกกาคลองสองนะครับใครที่อยู่ย่านลำลูกกาและมีอาชีพใหม่มีอาชีพที่คิดว่าเหมาะกับงานแบบคุณป้าแต่มีรายได้ที่เยอะกว่านี้ก็สามารถติดต่อหรือส่งมาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เช่นกันนะครับเอาละครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนที่ทำให้เราเดินทางมาเจอกับป้ารัฐนะครับนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจหรือมีนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตแบบนี้แต่โอ้โหชีวิตคนเรามันยากลำบากเสียเหลือเกินแต่เขาก็สู้ไม่ท้อไม่ถอยและจะส่งเรื่องราวมาเป็นกำลังใจให้อีกหลายๆคนสามารถส่งมาได้ครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือทาง Facebook Fanpage ของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ท็อปอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับความล้มเหลวที่น่ากลัวที่สุดคือการกลัวที่จะเริ่มต้นตั้งแต่แรกขอเพียงให้คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงให้คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วครับกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ผมและป้ารัฐต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ป้าขอขอบคุณทางรายการที่เข้ามาช่วยเหลือป้า ป้าจะเก็บเงินจำนวนนี้เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวเป็นอย่างดี น้ำฝนแม่ขอขอบคุณ หนูมากนะลูกที่ดูแลครอบครัวเราเป็นอย่างดี แม่จะไม่ยอมให้หนู สู้อยู่คนเดียว แม่จะสู้ไปกับหนู แม่รักลูกนะ ธัญรัตน์เย็นสายัน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ตอนนี้เราเราได้เรียนอยู่ไหม
เพิ่งเรียนจบครับมสามครับ
แล้วเราได้เรียนต่อไหม
ไม่ครับหาทุนการศึกษาอยู่ครับ
ทำไมเราถึงได้มาทำที่นี่ครับ
ก็คือช่วงนั้นผมไม่มีเงินมาโรงเรียนด้วยแล้วก็เพื่อนนั้นรถพังก็เลยมาซ่อมที่นี่พี่เขาเลยบอกว่าถ้าเองไม่มีตังค์ไปโรงเรียนนี่มาทำงานกับพี่พี่ได้ให้ตังค์เองไปโรงเรียนแต่เองก็ต้องเรียนให้จบนะผมก็เลยมาทำกับพี่เขาจนถึงทุกวันนี้แล้ว
พี่เจ้าของร้านชื่อพี่อะไรครับ
ใช่ครับ พี่เอกครับ
เราต้องเคยทำงานอย่างอื่นมาก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับรับจ้างทาสีบ้านนะครับเก็บขี้ยางแล้วก็ขึ้นขี้มันนะครับ
เราเริ่มทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เก้าขวบครับ
เก้าขวบ
ครับ
แล้วรายได้ที่เราได้ในตอนนี้ครับเราเอาไปใช้อะไร
ให้ยายไว้ซื้อกับข้าวครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟครับแล้วก็จะเก็บไว้เรียนด้วยครับ